เจอกันอีกแล้วครับกับข้ามคานประจำวันที่ 29 มิถุนายนครับสำหรับเมื่อวานที่ให้ไปครับมันเป็นวันอะไรครับโอ้โห เหลือเชื่อครับเมื่อวานครับต้องยอมรับสภาพจริงๆครับตายทุกคู่ครับโอ้โหผิดแผนไปหมดทุกคู่เลยครับไม่เป็นไปตามอย่างที่วิเคราะห์ไว้เลยครับฟุตบอลโอ้โห จากทีมที่ว่าชัวร์ๆเข้ารอบครับโอ้โห กลับกลายเป็นตกรอบก็มีครับสรุปให้ฟังเลยครับเมื่อวานครับบอกตรงครับเสียเต็มทุกคู่ครับไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ครับโอ้โห คู่แรกครับอิสราเอลเจอกับเช็คครับคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอเช็คคู่นี้ขอแค่เช็ค เสมอได้ ก็เข้ารอบครับ แต่ดันไปแพ้ให้กับอิสราเอลครับ1-0ครับราคาเสมอเช็คเสียเต็มครับ คู่ที่2ครับสวิตเซอร์แลนด์เจอกับฝรั่งเศสครับคู่นี้ให้ลองสวิตครับคิดว่าฝรั่งเศส คงจะไม่เน้นแล้วเพราะเขารอบไปแล้วครับสุดท้ายครับสวิตครับยันไม่อยู่จริงๆครับโดนเกมสวนกลับของฝรั่งเศสเล่นงานไปครับแพ้ไป4-1เสียไปเต็มๆครับรองสวิตครึ่งลูก คู่ที่3ครับยิ่งแล้วใหญ่เลยครับคู่นี้ครับปวดหัวจริงๆครับเหลือจะเชื่อจริงๆครับที่มั่นใจสุดๆครับอิตาลีเจอกับนอร์เวย์ครับคู่นี้ครับให้ต่ออิตาลีที่ราคาครึ่งควบลูกครับโอ้โหอิตาลีครับ แพ้ไป1-0ครับแต่แพ้ก็ยังเข้ารอบครับอิตาลีครับยังมี โชคดีครับเนื่องจาก ฝรั่งเศสครับไปถล่มสวิตเซอร์แลนด์ได้ครับโอ้โหเมื่อวานครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับตัวผม ไม่รู้ว่าจะแก้ตัวยังไงครับ วันนี้ลุยกันใหม่แล้วกันครับเหมือนโอ้โหเหมือนวันนี้ผมอยากจะยอมครับแต่ยอมไม่ได้ครับวันนี้ต้องลุยกันใหม่ครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับกับเมื่อวานครับตั้งแต่ ให้ทีเด็ดมาครับเมื่อวานนี่ต้องบอกสุดช้ำที่สุดครับเจ็บหนักเหลือเกินครับวันนี้ลุยกันใหม่ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างฟิลเคียพบกับไวกิงเกอร์เลยาวิกเป็นการเจอกันในฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลา ตี 2:15ครับตามเวลาบ้านเราครับ สำหรับ ฟิลเคียเจ้าบ้านวันนี้ครับอันดับ 8 ของตารางคะแนน 12 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 12 คะแนนสำหรับไวกิงเกอร์เลยาวิกพวกเขาตอนนี้อยู่อันดับ 1 ของตารางคะแนนครับ 13 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 34 คะแนนครับผลงานค่อนข้างดีครับสำหรับไวกิงเกอร์ครับ สำหรับฟิลเคียครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเสมอกับ เคปราวิกไป1-1สำหรับไวกิงเกอร์นัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านชนะ เซนจานานกานาเบ้ไป2-0ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นไวกิงเกอร์ครับที่ชนะ ฟิลเคียไป2-0สำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นไวกิงเกอร์ทีมเยือนครับต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับค่อนข้างจะต่อแพงเหลือเกินครับราคาวันนี้แต่ถ้าไปดู ฟอร์มการเล่นช่วงหลังต้องบอกว่าราคาไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ครับต้องประมาณนี้ครับ ฟิลเคียครับโอ้โหผลงานไม่ค่อยดีครับดูผลงานโดยรวมครับหนักไปทางแพ้ซะเป็นส่วนใหญ่ครับวันนี้เล่นในบ้านโอ้โหยากเหลือเกินครับ ที่เจอกับจ่าฝูงฟอร์มแรงอย่างไวกิงเกอร์ครับช่วงหลังต้องบอกว่าฟอร์มดีครับชนะมาตลอดอาจจะมีสะดุดแพ้บ้างครับแต่โดยรวมต้องบอกว่าดีครับฤดูกาลนี้ของไวกิงเกอร์ครับคู่นี้ถ้าเลือกจิ้มยังไงก็ต้องไวกิงเกอร์ครับถ้าใครอยากปลอดภัยไว้ก่อนก็ไปที่ราคาไวกิงเกอร์ต่อ1ลูกก็ได้ครับแต่ตัวผมอยากวัดไปเลยครับ น้ำล้นๆไปเลยครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับกินให้มันอิ่มๆไปเลยครับเพราะผมมั่นใจครับว่า1ลูกจากไวกิงเกอร์มีแน่นอนครับแค่ไปลุ้นเม็ด2เท่านั้นเองครับถ้ายิง1ลูกเสียครึ่งผมก็ยอมครับเพราะคู่นี้มั่นใจเหลือเกินครับไวกิงเกอร์3คะแนนแน่นอนครับไม่มีอะไรมากครับไวกิงเกอร์เหนือกว่าฟิลเคียจริงๆครับคู่นี้ไม่ไหวจะทนครับฟิลเคียไม่น่าจะต้านทานความแข็งแกร่งของไวกิงเกอร์ได้ครับสำหรับคู่นี้ไปไวกิงเกอร์ทีมเยือนที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับไปรุ้นเม็ด2กันยาวๆครับกับไวกิงเกอร์ครับ โอเคครับเราไปต่อกันคู่ที่2ของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเซนเจนัส กาดาเบ้ครับพบกับ ฮัฟนับยอดูครับสำหรับคู่นี้ฟุตบอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับอยู่ที่ไอซ์แลนด์เหมือนเดิมครับเตะกันเวลา 2:15 ครับตามเวลาบ้านเราครับเท่ากับคู่แรกครับสำหรับเจ้าบ้านกาดาเบ้วันนี้ครับอันดับ9ของตารางคะแนนตอนนี้ครับ12 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี11คะแนนสำหรับ ฮัฟนับยอดูครับอันดับ4ของตารางคะแนนตอนนี้ครับ12นัดที่ผ่านมาพวกเขามี21คะแนนสำหรับกานาเบ้นัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับไวกิงเกอร์2-0สำหรับฮัฟนับยอดูนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะเฟมเรจาวิกไป4-0ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของฮัฟนับยอดูครับเป็นฮัฟนับยอดูที่ชนะกานาเบ้ไป1-0คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นกานาเบ้เจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาครับบอกเลยครับ คู่นี้ยังไงก็ต้องอยู่ทีมเยือนครับเจ้าบ้านครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับช่วงหลังครับชนะใครไม่ค่อยเป็นครับฟอร์มส่วนใหญ่โอ้โหก็ ต้องถือว่า กระท่อนกระแท่นครับชนะเสมอแพ้ปะปนกันไปครับจะหนักไปทางแพ้และเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ครับ สำหรับฝั่งทีมเยือนครับต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างจะดีครับอาจจะมีสะดุดแพ้บ้างครับเป็นบางนัดครับ แต่เป็นการแพ้ให้กับทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันหรือแพ้นัดที่เหลือ10คนครับโดนใบแดงอย่างเงี้ยครับยังพอทนครับ วันนี้ครับทีมเยือนน่าจะอย่างน้อยๆครับ1แต้มน่าจะเก็บได้ครับน่าจะ ไม่น่าจะแพ้ครับทีมเยือนผมมองนั้นเพราะกานาเบ้เจ้าบ้านก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับเกมรุกก็ไม่ค่อยดีครับเกมรับก็รั่วครับฮัฟนาฟยอดูทีมเยือนค่อนข้างจะเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้ดุดันครับเกมรุกค่อนข้างจะดีมองนะครับวันนี้ฮัฟนาฟยอดูน่าจะ ต้านทานไหวครับเผลอๆอาจจะบุกไปชนะได้ด้วยครับสำหรับฮาฟนาฟยอดูมั่นใจครับว่าฮาฟนาฟยอดูน่าจะมีผลการแข่งขันที่ดีครับกับราคารองปอปา ยูฮาฟนาฟยอดูน่าจะอุ่นใจกว่าครับสำหรับคู่นี้ลองฮาฟนาฟยอดูครับ ลุ้นเสมอลุ้นชนะได้ครับสำหรับฮาฟนาฟยอดูวันนี้ครับ เราไปต่อกันคู่ที่ 3 ของวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเฮติพบกับเม็กซิโกครับเป็น ฟุตบอล คอนคาเคฟโกครับหรือฟุตบอลชิงแชมป์อเมริกากลางและอเมริกาเหนือครับสำหรับคู่นี้เตะกันโอ้โห9 โมงเช้าของ วันพรุ่งนี้ครับต้องบอกว่าไม่ใช่คู่ดึกครับเป็นเช้าอีกวันเลยครับสำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของกลุ่ม B ครับ เฮติครับอันดับ 2 ของกลุ่ม B ตอนนี้ครับ1นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 3 คะแนนครับจากการชนะได้ครับเหมือนกันครับกับเม็กซิโกตอนนี้ครับอันดับ 1 ของกลุ่มครับมี 3 คะแนนเหมือนกันครับแต่ลูกได้เสียดีกว่าครับ สำหรับเฮติครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะกาตาร์ไป2-1ครับสำหรับเม็กซิโกครับนัดที่ผ่านมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับถล่มฮอนดูรัสไป4-0คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเมื่อปี 2019 ครับเป็นเฮติที่เสมอกับเม็กซิโกไป0-0ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเม็กซิโกต่อที่ราคาลูกครึ่งครับสำหรับคู่นี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเรื่อง สนามครับเพราะเตะกันที่สนามกลางครับสำหรับคู่นี้ เฮติครับนัดที่ผ่านมาถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับพวกเขาชนะกาตาร์มาได้กาตาร์ถือว่าเป็นทีมรับเชิญครับ โอ้โหนัดที่ผ่านมาชนะกาตาร์ไป 2-1 ครับถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับเม็กซิโกเองก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันครับนัดที่ผ่านมาถล่มฮอนดูรัสมาได้ครับวันนี้ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะห่างชั้นกันพอสมควรครับเฮติอันดับ 87 ของโลกครับเม็กซิโกครับอันดับ 15 ของโลกเม็กซิโกนี่ต้องบอกว่าเป็นขาประจำของโซนคอนคาเคฟเลยครับไปเตะฟุตบอลโลกช่วงหลังๆต้องบอกแทบจะทุกสมัยครับมาตรฐานของพวกเขาค่อนข้างจะดีกว่าครับเม็กซิโกวันนี้ต้องบอกว่าเป็นต่อเยอะพอสมควรครับสำหรับเม็กซิโกครับตัวผู้เล่นดังๆครับเล่น ในลีกยุโรปเกือบครึ่งทีมครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับเกรดผู้เล่นดีกว่าตัวผู้เล่นดีกว่าวันนี้ยังไงก็3คะแนนแน่นอนครับเม็กซิโกแต่ด้วยราคาที่บีบมาแบบนี้ครับลูกครึ่งต้องยิง2ลูกครับถึงจะได้กินเต็ม มันก็ยังพอได้ลุ้นอยู่ครับว่าจะไปบอลรองหรือไปบอลต่อครับแต่สำหรับตัวผมคู่นี้ครับลักไปที่เม็กซิโกคิดว่าเม็กซิโก3คะแนน1ลูกของเม็กซิโกมันมีแน่นอนอยู่แล้วครับแต่ขึ้นอยู่ว่าลูกแรกของพวกเขาจะมาไวหรือเปล่าถ้ามาไวผมคิดว่ายังไงก็ไหลครับเม็กซิโกน่าจะชนะได้สบายสบายนะครับถ้าไม่พลาดเองครับไม่ยิงทิ้งยิงขว้างครับมาตรฐานดูดีกว่าเยอะครับตัวผู้เล่นดูดีกว่าเยอะครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับไปลุ้นเม็ด2ครับว่าเม็กซิโกจะยิงได้เมื่อไรเท่านั้นเองครับสำหรับคู่นี้ครับให้ต่อเม็กซิโกที่ราคาลูกครึ่งครับสำหรับวันนี้ครับบอล มันค่อนข้างจะมีน้อยนะครับวันนี้ก็คัดให้ตามที่ จะหาได้ครับโอ้โหวันนี้ 3 คู่เน้นๆตัวผมเองค่อนข้างจะมั่นใจครับ3คู่นี้ครับลองดูครับว่าวันนี้ผลงานจะออกมาดีหรือเปล่าครับสรุปให้ฟังนะครับว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างครับคู่แรกครับฟิลเคียครับเจอกับไวกิงเกอร์เรยาวิกครับสำหรับคู่นี้ให้ต่อไวกิงเกอร์เรยาวิกที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับคู่ที่2ครับเซนจานัทกานาเบ้ครับพบกับฮาฟนาฟยอดูครับสำหรับคู่นี้ให้รองฮาฟนาฟยอดูที่ราคาปอปาครับคู่ที่3ครับเฮติเจอกับเม็กซิโกคู่นี้ให้ต่อเม็กซิโกที่ราคาลูกครึ่งครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ กับข้ามคาน